สวัสดีครับคลิปนี้สิมาบอกวิธีการสานฝาเผือกสานกระบังแล้วก็พาพี่น้องไปเบิ่ง สถานที่ที่เราสิ ดักลอบนะครับแล้วก็วิธีการดักลอบปลากดปลาขะแยง แถมท้ายด้วยลอบปลารดพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ
น้ำระดับเนี่ยนะพี่น้องน้ำระดับนี้ นะครับเราก็ยืนเกาะหลัก งงแงงงแงง <laughs> นะครับเวลานั้นเราก็มุดลงมา มุดสาวหลักลงมาปุ๊บเราก็มาเอาลอบ
อยู่มาทางซ้ายนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เราก็สานเก็บปลายเชือกเข้ามา ให้มันแน่นดีๆอันนี้ก็สานคือกันอันนี้ก็สานคือกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวนุพาพี่น้องมา รู้จักวิธีการ สานกระบังนะครับสานฝาเผือกเนาะ เพราะว่าหยังเพราะว่า เราจำเป็นต้องใช้ฝาเผือกนะครับในการ ดักปลากดปลาขะแยง บ่าวนุบ่ได้ใส่ในไร่นานะครับบ่ได้ใส่ในไร่นาบ่ได้ใส่ในคลองนะครับใส่ในแม่น้ำ นะเราต้องมีฝาเผือกนะครับ ก็ มาแนะนำวิธีการสานฝาเผือกสานแบบใดให้มันได้เร็วนะครับ หลังจากเราเหลาไม้แล้วเรียบร้อยนะครับเราลบคมลบหยังแล้ว เหลาปลายแหลมๆแล้วนะครับบัดนี้ครับถ้าฝาเผือกเราสั้นเราก็เอาจักสามก็ได้นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นต้นทุนเด้พี่น้อง นะครับ ฝาเผือกบ่าวนุผืนนี้สิเฮ็ดสั้นนะครับสำหรับเอาไว้ใส่น้ำเขินๆน้ำบ่ลึกนะครับเราเอาแค่นี้ก็ได้นะ บ่ได้วัดนะครับตามคอไม้ <laughs> เอาตามคอไม้นะครับ เราก็ตอกหลักทางพุ่นพี่น้อง ตอกหลักทางพุ่นสามอันนะครับคล้องเชือกมาตัดเชือกเลยหกวานะครับ ตัดหกวานะครับแต่ละอันแล้วก็ทบ แล้วก็คล้องทางพุ่นไว้ แล้วก็ มาปักหลักตรงนี้ไว้ จั่งซี้ นะครับปักดึงให้เชือกมันตึงไว้จั่งซี้นะครับ บัดนี้ เราก็เอาไม้ เอาไม้สอดแล้วเราก็ เริ่มสานได้เลยนะ เราสิสานกลับไปกลับมานะครับ สมมุติว่ารอบนี้เรา รอบแรกเราไปทางขวานะครับสี่ห้ารอบเชือก ทางปลายมันสิเริ่มขันเกลียว เราก็ต้องขันกลับมานะครับ หันมาทางซ้ายบัดนี้อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งเลย จั่งซี้นะครับพี่น้อง อึ๊บ
รอบนี้ รอบนี้ เฮากิ่วมาทางซ้ายนะครับ เราก็สอดไม้มา อันนี้ก็กิ่วมาทางซ้าย สอดไม้ไป กิ่วมาทางซ้ายนะครับ จับแล้วก็ดึงให้มันตึง ดึงให้มันแน่นนะครับ อ่ะ นะครับ ต่อไป แล้วก็กิ่วไปทางซ้ายนั่นละก่อน จักสี่ห้ารอบนะครับ เราจัง เราจังโค้ง เราจังโง่มากิ่วทางขวานะครับ เพราะว่าปลายเชือกมันสิเป็นเกลียว มันสิขันไปบ่ได้ อ่ะ ผิดทาง กิ่วมาทางซ้ายนะครับ สอดไม้ กิ่วมาทางซ้ายนะครับ เอาขอแน่นๆนะครับ หาเทื่อ หาเทื่อเราสิได้เอาไปดักปลารดเนาะ ดักปลารดนี่ต้องเฮ็ดถี่ๆนะครับ เฮ็ดหลวมๆบ่ได้นะ เฮ็ดตาห่างๆบ่ได้นะ บ่คือปลาขะแยงนะครับ บ่คือปลาขะแยงปลากดนะ เอาถี่ๆ หยิบไว้ เชือกนี่ จั่งใดก็ได้นะครับ อันนี้บ่หนูไปได้เชือกเหี่ยมา <laughs> เพิ่นเอาไปล้อมงัวนะครับ เพิ่นแล้วเพิ่นบ่เก็บ ก็เลยว่าทุกอย่างเราก็ลดต้นทุนเอา บ่ต้องไปซื้อ ไม่จำเป็นต้องซื้อ หาเก็บเชือกเหี่ยอยู่บ่อนหั้นบ่อนนี้มาใช้ก็ได้นะ บ่จำเป็นต้องซื้อทุกอย่างดอก อันนี้ก็สิอยู่ได้ ถ้าเราเก็บรักษาก็สิอยู่ได้จักสามปีอยู่ดอก ผมว่านะ ฝาเผือกนี่ ใช้แล้วเก็บมาบ้าน สิอยู่ได้อยู่สามปีนะครับ บัดนี้นะครับ บัดนี้พอ พอเชือกมันเป็นเกลียวเห็นบ่นะ เชือกมันเป็นเกลียวจั่งซี้นะครับ เราก็ เราก็สลับ เราสลับบ่นี่ เมื่อกี้เราสลับ เมื่อกี้เราพันมาทางซ้ายจั่งซี้เนาะ บัดนี้เราก็ พอมันเป็นเกลียวแล้วเราก็แก้เกลียวโดยการหันมาทางขวาจั่งซี้นะครับ แล้วสอดไม้ แล้วเชือกมันสิตึงขึ้นตึงขึ้น เราก็ไปถอย เราก็ไปถอยหลักอันนี้มา เราไปถอยหลักอันนี้มา ดึงให้มันฟิตๆนะพี่น้องนะ หาเทื่อมีปลารดนะครับ เราสิได้ปลารดนำพร้อม เฮ็ดถี่ๆไปเลย ครับพี่น้องครับพอเราสานเสร็จเรียบร้อยจั่งซี้แล้วเราก็เราสิถักกลับไปจักหน่อยนะครับเพื่อเก็บปลายเชือกให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะและให้มันแน่นกว่าเก่าจักหน่อยนะครับ สานกลับไป <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับถือผู้เดียวมันผู้เดียวมันเบิ่งยากนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับเราก็สานเก็บปลายเชือกเข้ามาให้มันแน่นดีๆอันนี้ก็สานคือกันอันนี้ก็สานคือกันนะครับแล้วก็ล่นล่นล่นไฟออกนะครับพี่น้องครับผืนหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับบ่ยาวนะนี่นะครับประมาณเลยหัวเข่าน้อยๆพยายามสานให้มันทีนะครับสานให้มันทีเลยบ่ต้องไปอันคิดว่ามันสิต้านน้ำอีหยังดอกเอาทีเลยนะครับเผื่อมันมีปลาลดพี่น้องนะครับผืนหนึ่งผมก็ได้ส่ำนี้นะครับหยิบจับสะดวกสบายบ่หนักปานใดนะเสือกนี่หาเก็บเอาพี่น้อง <laughs> ประหยัดนะครับประหยัดประหยัดเงินในกระเป๋าเก็บเอานะครับเดี๋ยวผมสิพานะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งสถานที่นะครับว่าเขาสิเลือกทำเลแบบใดแล้วก็เตรียมพร้อมไว้แบบใดนะครับคือคือคือเขาใส่ลอบแบบเนี้ยนะครับเขาพยายามบ่ใส่เงินนะครับพยายามสิบ่ใส่เงินลอบเขาก็บ่ต้องไปซื้อตะข่ายเขาเอาไม้ไผ่สานเอานะครับเขาซื้อแต่เชือกพวกเชือกนี่เขาบางเทื่อเขาก็ไปเก็บเอาในแม่น้ำนะครับเขาเจ้าแขวนเบ็ดเหล้าเบ็ดหยังเขาเขาก็ไปเก็บมาเขาเจ้าบ่เอาเขาก็เก็บมาเชือกข้างทงข้างทางเอามาใส่ให้เบิดนะครับแต่ไม้ไผ่เขาก็หาได้เขาพยายามสิบ่ลงทุนนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสถานที่เนาะไปครับ
อ่ะนะครับพี่น้องครับนี่นะครับสถานที่คือแม่น้ำนะครับบ่เห็นน้ำดอกเพราะว่าน้ำแห้งนะครับมันก็สิเป็นฝั่งลงไปจังซี่นะครับสูงๆจังซี่นะประมาณนี้นะครับลงไปฮอดหันทำเลมันก็คือพยายามหาตรงที่มันเป็นหลุมก่อนนะนะครับพูนนะแม่น้ำนะครับแม่น้ำอยู่ข้างล่างพุ่นตรงเนี้ยนะครับมันสิเป็นฝั่งชันๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งนะครับมันเป็นฝั่งเป็นฝั่งแม่น้ำลงมานะครับลงมาเป็นหลุมลงมานะครับลงมาฮอดนี้แล้วมันก็สิเป็นเนินขึ้นอีกนะครับเนี่ยเป็นเนินขึ้นจังซี่เห็นบ่พี่น้องนี่อันนี้มันหลุบนะครับหลุบแล้วเป็นเนินขึ้นไปนะครับพอเป็นเนินแล้วก็เป็นหลุบอีก เนินเนี่ยบนนี้เป็นเนินนะ บนนี้เป็นเนินนะครับแล้วก็ลุบ ก็เป็นลุบลงไปอีกนะครับ จั่งซี้ ทำเลแบบเนี้ยนะครับ ทำเลแบบเนี้ยเหมาะนะครับ ปลากดปลาขะแยงมันสิมันสิแล่นในทำเลแบบนี้ แล้ว อีกอย่างหนึ่งอยากบอกไว้นะครับ มันสิเป็นหัวโค้งนะครับพยายามหา ทำเลที่เป็นหัวโค้งนะครับ แม่น้ำมันมาแต่พุ่น แล้วมาหาผมนะครับ มาหาผมปุ๊บแล้วมันก็ โค้งไปพุ่น นะครับ โค้งไปทางนั้น แม่น้ำมาแต่ทางนั้นนะครับแล้วก็โค้งมานี่แล้วก็ไปพูน ลงไปพูนนะครับ บัดนี้เฮาสิใส่ หัวโค้งทางนี้ <laughs> พี่น้องสิเบิ่งออกบ่มันใส่หัวโค้งทางนี้เพราะว่า น้ำมันมาทางตรงแม่นบ่ต่ำเข้าไปทางนี้นะครับ ต่ำเข้าไปทางนี้แล้วมันสิโค้งไปจังซี่นะครับ น้ำส่วนหนึ่งมันสิถูกพัดขึ้นฝั่งทางนี้ นะครับเฮาสิเอาหัวทางนี้ อ่ะนะครับพี่น้อง น้ำทางตรงมันสิขึ้นว่างเนี่ยนะครับ มาจาก มาจากแม่น้ำ นะครับมาจากแม่น้ำทางนี้ แล้วมันสิทางมาตรงๆมาเข้านี้นะครับ มาเข้านี้ปุ๊บ น้ำส่วนหนึ่งมันสิถือพัดเข้าโค้งทางนี้นะครับก็เป็นหม้องเฮาเฮ็ดกระบัง เนาะ อ่ะนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิลองตอกกระบังให้พี่น้องเบิ่งว่า เฮ็ดแบบใด เฮาสิใส่ทางล่างนะพี่น้องนะ เฮาสิใส่ข้างล่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งมุมนี้ นะครับตอกเลยนะนะครับ ตอกให้แน่น เพราะว่า น้ำสิไหลแห้งนะครับ อ่ะนะครับพี่น้องสิเห็นว่า ผมตอกหลักไว้นะครับ แต่แต่ทั้งเทิงพุ่นนะ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก้าวละลักนะครับ ก้าวละลักตอกลงแน่นๆนะพี่น้องนะ บัดนี้พี่น้องสิเห็นอันมันเดขึ้นสูงๆเห็นบ่ นะครับเนี่ยที่มันเดขึ้นสูงๆเพราะหยังนะครับ เอาไว้เถอะ เอาไว้ถ้าเกาะนะครับเอาไว้ถ้าเกาะเวลาน้ำมันขึ้นสูงๆนะ น้ำมันขึ้นถึงระดับ น้ำขึ้นถึงระดับเนี่ย น้ำขึ้นถึงระดับเนี่ยนะครับ มันก็สิเหลือ มันก็สิเหลือปลายให้เราเห็น เราก็สามารถยืนบนยืนบนห้าวกระบังแล้วก็เกาะไม้ได้ มุดลงไปเอาลอบนะครับ แต่ว่าช่วงที่จังหวะที่ปลาถืกอีหลีอะ น้ำอยู่ต่ำนะน้ำไหลที่แรกนะครับ ปลาถืกหลายอีหลีนะครับ ระดับน้ำ ระดับน้ำแค่เอิก บ่เกินนี้ ช่วงเนี้ยปลาสิถึกนะครับ ขึ้นไปฮอดพูนแล้วคือ รุ่นปลากดนะครับ ปลาขาวบ่ถึกนะพี่น้องนะเฮากักกระบังแบบนี้ปลาขาวบ่ถึก บ่ถึกอีหลี <laughs> นะครับเออมันก็แปลกบ่ถึก บ่ถือปลาบ่ถือปลาขาวบ่ถือปลาอื่นเลยนะครับถือแต่ปลากดกับปลาขะแยง เฮาก็เอาไม้ไผ่มามัดเป็นห้าวไว้ กันกระบังนะครับสอง สองขัน นะครับใครอยากใส่สามขันก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่า สามขันก็ดีเวลานั้นเราก็ได้ยืนได้เนาะ เรายืนกอไม้ได้นะครับเราก็มุดลงไปเอาลอบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับปอนุ อ่าจัดเตรียม สถานที่ไว้แล้วแล้วก็สิลองใส่พี่น้องเบิ่งว่า ลอบเลาะลอบปลากดลอบปลาขะแยงเนี่ยเขาเจ้าใส่แบบใดแล้วก็แถมนะครับแถม ลอบปลาลดนะครับ บางปีก็มีบางปีก็บ่มีนะครับสำหรับปลาลด อ่าผู้เฒ่าแล้วว่าสมัยตะกี้นะครับ เขากระสอบหนึ่งนะแลกลอบหลังหนึ่งนะครับลอบปลาลด มาจากทางภาคกลางนะครับ สูตรมันมาจากทางภาคกลาง ลอบปลากดปลาขะแยงคือกันนะครับมันมาจากทางภาคกลาง อ่า ไทบ้านผมก็เรียนรู้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แม่น้ำก็เรียนรู้เอามาใส่กันผู้ประสบความสำเร็จก็มีผู้บ่ประสบความสำเร็จก็มีนะครับแต่อันนี้บ่นุไป เรียนจากคนที่เพิ่นประสบความสำเร็จนะครับไปเบิ่งครับ อ่ะนะครับ เป็นหยังเพิ่นยังบอกว่าให้สานกระบังทีๆนะครับเวลา เวลาเฮามาตอก เวลาเฮามาตอกนะครับ พี่น้องสิเห็นว่า ถ้าเฮาสานกระบังทีละสานเลาะๆตีนมัน ตีนมันสิฟิวหน่อยนะครับ อ่ะสมมุติว่าพี่น้องเป็นปลา สมมุติว่าเฮาเป็นปลา นะครับ ลอยมานะครับน้ำไหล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 ลอยมาปุ๊บ มาผ่ากระบังปุ๊บนะครับ ก็เลาะ นี่ละเหตุผลที่เอิ้นลอบเลาะลอบเลาะนะพี่น้องนะ ลอบเลาะ ปึ๊บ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 นะครับ เลาะมาเลาะมา เลาะมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาหอดนี่ปุ๊บ นะครับ มาหอดนี่ปั๊บกะ เฮ้ย มันไปต่อบ่ได้นะครับก็แซ่เอามานี่ วันนี้เข้าไปได้ก็เข้าไปนะครับ ปลารดกะ แวบมานี่นะครับไปบ่ได้ อ้าววันนี้มีปองนะครับ จะเข้าไปนี่ เดี๋ยวสิอธิบายอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวเอาลอบออกให้เบิ่ง เอาลอบออกก่อน นะครับ หลักเนี่ยนะครับ ออกแบบไว้ ให้มันเอาว่าของของรอบใดนะครับ จังซี่ เขาลงไปที่แรกนะครับ เขาปักไปจังซี่ไว้แต่แรกเนาะ เขาปัก โค้งไว้สิไว้แต่แรกนะครับบัดนี้เวลาเขาลงใส่ ถ้าน้ำบ่ทันหลายมันก็ใส่บ่ยาก นะครับ เขาก็มุดลงมา ยกไม้นี่ขึ้นนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บจังสี่นะ แล้วเขาก็เอาไม้อันนี้ลง เสียบลงลึกๆให้มันหัดเลยนะครับ ให้มันหัดหลอบลงจังสี่เลยนะ บัดนี้ ตรงเนี้ยก็จะเกิดช่องว่าง ตรงเนี้ยนะครับจะเกิดช่องว่าง แล้วก็ หักไม้มาจากปั่นหนึ่งนะครับ หักไม้มาปั่นหนึ่ง แล้วแท่งไว้ จังสินะครับ เอาซ้ำนี่แค่นี้ นะครับสำหรับรอบปรากฏแล้วเขาก็ หาไม้มาขัด ขัดเพื่อความแน่นบ่ให้มันไปน้ำน้ำนะเพราะว่าน้ำมันไหลนะครับ อ่ะมาเบิ่งรอบปลารดบัดนี้นะครับ สำหรับรอบปลารดกันสิ นะครับสำหรับรอบปลารดเฮาสิเว้นไว้จังซี่พี่น้อง อ่ะนะครับสำหรับรอบปลารด เฮาสิเว้นกระบังไว้ บ่ให้มันชนกันเห็นบ่นะครับ เว้นไว้มัดไว้เลยนะครับเป็นช่องไว้ประมาณสามนิ้ว สามนิ้วมือนะครับ เว้นไว้เลยสามช่อง สามนิ้วมือไว้สามช่องนะครับสามนิ้วมือจังซี่นะครับ อ่ะแล้วเราก็ขุด ขุดลงจะน้อยนึงนะครับ ขุดลง ขุดขี้ดินลงจะน้อยนึงนะครับให้มันเป็นปล่อง แล้วเราไปเบิ่งข้างหลัง อ่ะนะครับมาเบิ่งข้างหลังเดี๋ยวผมเอาออกให้เบิ่งก่อน ผมมาออกให้เบิ่งกัน คือกันนะครับสำหรับไม้โค้งอันเนี้ย คือกัน ยกขึ้นน้อยนึงแล้วก็เอารอบออกมาได้ เขาสิขุด พี่น้อง เขาสิขุดลงข้างหลังมันนะ เขาสิขุดลงแบบนี้นะครับแล้วก็ ปักหลักโค้งไว้แต่แรงคือเก่านะครับ ปักหลักไว้จังซี่ปุ๊บเวลาเขาใส่ปั๊บแม่นบ่ เขาเอารอบซุบเลยนะครับ ซุบเข้าไปนี่กรึบนะครับ แต่งไว้แต่แรงเด้อพี่น้องเด้อ ครับแต่งไว้
นะครับ มันบ่มีบนฟิวเขาก็กดเหล็กกดไม้อันนี้ลง แน่นๆนะครับ แล้วก็สลักหลังไว้บ่ให้ลอบมันหยับไปทางอื่นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เสร็จไปหนึ่งแล้วนะครับบัดนี้เราเอาหญ้า เราไปเล่าเอาหญ้ามา นะครับ เล่าหญ้ามาปั่นหนึ่ง นะครับ เราก็ยัด ยัดตรงช่องว่างเนี่ย ยัดเลย ตัวนี้ไว้ เครือใหม่นะครับเครือใหม่มันจังถอดง่ายแก้ง่าย เวลาเราอยากหื้อกระบังอยากเราอยากย้ายอยากหยังจังซี่นะ ก็มัดปลายมันใส่กันไว้ กิ้วไว้จังซี่ เด้อพี่น้องเด้อ กะจังซี่ล่ะพี่น้องครับ ก็น่าจะเข้าใจอยู่ดอกผมว่านะครับมันอยู่ที่การ มันอยู่ที่การเลือก ทำเล เนาะ อยู่ที่การเลือกทำเลเลือกอ่าสถานที่เป็น เป็นสำคัญนะครับแล้วก็ ความมั่นคงแข็งแรงของฝาเผือกของกระบังนะครับให้มันแข็งแรงไว้เพราะว่ามันต้องรับน้ำไหลนะครับน้ำไหลแห้งในแม่น้ำแต่ส่วนพี่น้องที่ใส่ในคลอง ใส่ในคลองก็ไหลแห้งอยู่นะบ่แม่นบ่ไหลแห้งนะครับในคลองมันทางแคบๆเนาะ ก็เอาพยายามให้มันมั่นคงแข็งแรงไว้ เป็นดีนะครับ แถวเนี่ยค้ำไว้เห็นบ่ ผมสิค้ำไว้เห็นบ่พี่น้อง ค้ำไว้ เอาแบบแข็งแรงนะครับปีนี้เป็นปีที่ พร้อมแห้งนะครับรอแต่น้ำ <laughs> นะครับก็บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าปีนี้สิมีปลาลดบ่แต่ปีกายมีปลาลดนะครับ กระบังประมาณ ผืนละว่าผืนละสองว่านะครับสองว่าหลังหนึ่งสองว่าหลังหนึ่ง เพราะว่า ลอบเพิ่นหลาย <laughs> คือกันนั่นแหละครับ เพิ่นเฮ็ดลอบปีหนึ่งบ่น้อยนะพี่น้องนะ ลอบผมมันกะ ผมว่าปีนี้ผมสิใส่สี่ลูกสำหรับลอบปลากดลอบปลาขะแยง ลอบปลาขะแยง ขะแยงปลาขะแยง ลอบปลาขะแยงนะครับผมสิใส่สี่ลูกนะครับปีนี้ คันบ่มีผู้ใดซื้อลูกนี้ไป <laughs> นะครับ มีอยู่บ้านละสาม ลูกนี้ลูกที่สี่ ก็บ่ได้เฮ็ดอีกเราก็ตัดขนงไว้บ่ทันแห้งดีนะครับก็คิดว่าละเอียดอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าพี่น้องสงสัยอันใดก็ ทักทายมาถามกันคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้บนุกะเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นำก็ดีนะครับเป็นกำลังใจให้บนุ อ่า สร้างสรรค์วิดีโอ ต่อไปนะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับสวัสดีครับ